น้องลิจ้างใส่สีม่วงลูก สีม่วงครับลูก สีม่วงครับลูก โอเค ถูกต้องครับ ใส่สีน้ำเงินครับลูก โอเค ถูกต้องครับ ใส่สีเหลืองครับลูก สีเหลืองครับลูก ถูกต้องครับ ใส่สีแดงครับลูก ถูกต้องครับ ใส่สีเหลืองครับลูก ใส่สีเขียวครับลูก สีเขียวครับลูก ถูกต้องครับ ใส่สีม่วงครับลูก สีม่วงครับลูก ไม่ใช่ครับ อันนั้นสีน้ำเงินครับลูก สีม่วงครับ สีม่วงไว้ไหนครับ ถูกต้องครับลูก ใส่สีน้ำเงินครับลูก ถูกต้องครับลูก ใส่สีแดงครับ ถูกต้องครับ ใส่สีแดงครับ ถูกต้องครับ ใส่สีเหลืองครับ สีเหลืองครับ ถูกต้องครับ ใส่สีแดงครับ ถูกต้องครับ ใส่สีน้ำเงินครับ ถูกต้องครับ ใส่สีน้ำเงินครับ ถูกต้องครับ ใส่สีแดงครับ ถูกต้องครับ หมดหรือยังครับลูก หมดแล้วนะครับ โอเค เก่งมากครับ วางครับ วาง แล้ว bye bye ด้วย bye bye ด้วย โอเค bye bye เสร็จแล้วนะ เล่นของเล่นใหม่ไหม เล่นไหม เล่นไหมลูก